สวัสดีทุกคน ฉันจะพามาดูการตัดเล็บเจ้าลูกแมว เริ่มกันที่ตัวแรกเจ้าเสี่ยวฟู ดูเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะ ฉันต้องคอยตัดเล็บสลับกับเกาท้องมัน จะนิ่งได้แบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะตัดได้แต่ละข้างพลิกและพลิกอีกเกาและเกาอีก ผลสุดท้ายคือใจอ่อนแล้วก็นั่งยอมให้ตัดท่านี้แม่ นี่ถือว่าเก่งมากเลยนะ ฉันหมายถึงฉันนะว่าเก่งมากเลยนะ อดทนกับมันได้เนี่ย เป็นไง อวดผลงานกันสักหน่อย เห็นไม่เห็นไม่รู้หรอก และมาต่อกันที่เจ้าเสี่ยวไป น้องเล็กของเรานั่นเอง ตัวนี้ก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะ แม้ในคลิปจะเห็นว่าง่ายนะ ฉันก็เกือบตายนะ ตัดไม่ถึงไหนสักที มีแต่เกาท้องเกาคางมันอยู่นั่นแหละ พัดมันจะไม่ยอมมันก็ไม่ยอม มันจะดิ้นสุดชีวิต ลำบากฉันต้องมานั่งเกาท้องเกาคางมันอีกแล้ว พอมันพอใจมันก็ยอมให้ตัด แต่ฉันเริ่มไม่พอใจแล้วนะ เฮ้อ พอตัดใกล้เสร็จ มันก็เริ่มนิ่ง แม่ทำไมมันไม่นิ่งตั้งแต่นานๆแล้ว ที่ฉันอยากให้มันลุกมันไม่ลุกนะ มันนิ่งทำไม ทำไมมันไม่ไปอะมาต่อกันที่เจ้าเสี่ยวอาย ตัวที่ดื้อที่สุดประจำหมู่บ้าน และดูตอนมันมองนะฉันมันคงบอกตัดเร็วๆหน่อยดิ ก็ด้วยความที่กล้อง Full เอช ดี เหลือเกินดูจะโชว์เล็บแมวเห็นไหมล่ะ ไม่เห็นอยู่ดีแหละ รอบนี้เล็บเจ้าเสี่ยวอายคือทั้งยาวทั้งแหลมเลย ตัดเล็บมือเสร็จก็มาตัดเล็บเท้า ก็ส่วนมากลูกแมวทั้งสามตัวเล็บมือจะยาวกว่าเล็บเท้านะ และดูท้ามันดูมันเหนื่อยใจกับฉันมากเลย แต่ฉันก็เหนื่อยใจกับมันนะ ฉันยังไม่เห็นทำท้าเหมือนมันเลย ฉันเริ่มน้อยใจมันแล้วนะ ฉันก็จำไม่ได้ว่าตัดเล็บแมวครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ มาตัดครั้งนี้เลยดูยุ่งยากมากเลย นี่คือสภาพเจ้าเสี่ยวอ้ายหลังจากตัดเล็บเสร็จ เหมือนมันหมดอาลัยตายอยากก็แค่ตัดเล็บเองเดียวมันก็ยาวนะ อันนี้คือตัดเล็บเพื่อเตรียมการอาบน้ำในครั้งหน้านะ ไปเลยนะทุกคน ฉันจะไปตัดเล็บตัวเองกดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe see you.